สวัสดีครับ เพื่อนๆวันนี้จะมารีวิวนะครับ ท่านที่ซื้อเคสกุญแจจากผมนะครับป๊อปคูดไปนะครับ ก็จะมีวิธีการ เปลี่ยน เคสกุญแจเดิมที่ชำรุดหรือหักหรืออะไรเนี่ย จะเปลี่ยนยังไงนะครับ มาดูกันเลยนะครับ วิธีขั้นแรกได้กุญแจอย่างนี้มาจากผมนะครับ เราก็จะเริ่มรื้อนะครับ แกะออกนะครับ วิธีการแกะก็ไม่ยากนะครับ ใช้ไขควงงัดขึ้นนะครับ ชิ้นส่วนก็จะประมาณนี้นะครับ ได้ประมาณนี้ อันดับแรกนะครับ เราจะ แกะทั้งสองอันนะครับ แบบนี้นะครับ นี่คือเคสใหม่ คุณก็แกะเคสเก่าที่คุณจะมาเปลี่ยนด้วยนะครับ แต่ว่าเคสเก่าสิ่งที่จะนำมาใช้กับเคสใหม่นี้ก็จะมี ตัวก้านกุญแจตัวตรงตัวนี้ นะครับ ซึ่งเราจะ ถอดมันออกโดยการ หาไขควง หรือเหล็กแหลมๆนะครับ ตรงนี้จะเป็นสลักอยู่ นะครับ หน้าหลังนะครับ ให้เอาไขควงเนี่ยนะครับแหย่ตรงนี้นะครับ ตรงรูนี้แล้วก็ หาครีมหรืออะไรก็ได้นะครับ ตอก นะครับ พอตอกเสร็จเนี่ย ตัวสลักมันจะยื่นออกมาด้านหลังตรงนี้นะครับ เราก็หาครีม นะครับ มาดึงสลักออก นะครับพอดึงออกปุ๊บเนี่ยเราก็จะสามารถดึงก้านตรงนี้ออกได้ จะหลุดออกมานะครับ ให้เราทำทั้งตัวเคสเก่าด้วยนะครับ แล้วนำก้านกุญแจตัวเคสเก่าเนี่ยนะครับ เคสเก่าตัวนี้ที่มีลายนะครับ ที่เราใช้อยู่เป็นประจำเนี่ย เอามาใส่กับตัวล็อกตัวนี้แทน นะครับ แล้วก็ตอกสลักจะมีสลักเล็กๆ ให้ตอกสลักกลับเข้าไป เพื่อยึดให้เคสกุญแจแน่นนะครับ ตัวนี้ก็เป็นการเปลี่ยนก้านกุญแจที่เสร็จสมบูรณ์นะครับ ที่การต่อมา ในเคสเดิมจะมีแผ่นปริ้นนะครับ วงจรอยู่ให้แกะจากเคสเดิมมาวางนะครับ มันจะเข้ารูปตรงนี้พอดี นะครับ พอวางเสร็จปุ๊บมานะครับ เราก็จะเอาวิธีการประกอบนะครับ เราก็จะเอาตัวก้านกุญแจที่เราได้เปลี่ยนลายเรียบร้อยแล้วเนี่ยมาวางลักษณะอย่างนี้นะครับ ใส่ตัวกดนะครับ ให้ตรงล็อกนะครับ ประมาณนี้นะครับ จะลงไป นะครับ ประมาณนี้ ส่วนสปริงตัวนี้นะครับ หัว กับท้ายจะไม่เหมือนกัน นะครับ ให้นำฝั่งเรียบนะครับ ฝั่งที่ไม่มีตัวสปริงยื่นออกมาเนี่ยอยู่ด้านล่าง ให้ตัวที่ยื่นมานี่อยู่ด้านบนนะครับ บนจับยัดไปในรูนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นลักษณะอย่างนี้ ตัวนี้สามารถมันถอดออกได้นะครับเป็นตัวเกี่ยวกับแบตเตอรี่ ถ้ามันหลุดออกก็ใส่กลับไปคืนได้เหมือนเดิมนะครับวิธีการใส่จะมีล็อกของมันอยู่แล้วนะครับ จะลงล็อกพอดี นะครับเป็นเกี่ยวกับอุปกรณ์เกี่ยวกับ ขั้วของแบตเตอรี่นะครับ อันนี้วิธีการประกอบ เราจะทำยังไงนะครับ เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ตรงนี้จะมีเดือยแหลมๆอยู่ให้ยัดเข้าไปที่สปริง ในรูสปริงนะครับ พอยัดเข้าไปเสร็จปุ๊บลักษณะจะอยู่อย่างนี้นะครับ ให้เราหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับขอย้ำว่าทวนเข็มนาฬิกา นะครับไปทางซ้ายมือเรานะครับหมุนหนึ่งรอบเพื่อให้สปริงเนี่ย เข้าล็อกนะครับ หมุนเสร็จนะครับกด ล็อกปุ๊บ นะครับ ลองเช็คดูซิว่ากุญแจมันพับกดได้เหมือนเดิมไหมนะครับสามารถพับ กดนะครับ กด พับ กดได้เหมือนเดิมเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็นำแบตเตอรี่นะครับก็คือถ่านเนี่ยใส่เข้ากับที่เดิมตรงนี้นะครับ แล้วก็ปิดฝา นะครับ ปิดฝาแล้วก็นำน็อต กับ ตัว โลโก้ที่ผมให้ไปด้วยเนี่ยนะครับ นำน็อตนะครับขันตรงนี้เข้าไปในรูนี้นะครับ เพื่อที่จะ ให้เคสกุญแจเนี่ยแน่นนะครับ หลังจากนั้นนำโลโก้นี้แปะติดตรงนี้เพื่อปิดรูน็อตนะครับเพื่อให้เกิดความสวยงามแล้วก็เป็นโลโก้ของ Chevrolet นะครับแค่นี้คุณก็จะได้เคสกุญแจใหม่ นะครับที่ เหมือนกับออกจากศูนย์ใหม่ๆเลยนะครับ ยังไงก็ลองทำดูนะครับเพื่อนๆไม่ยากครับทำได้ทุกคนครับขอบคุณมากครับ